ครับวันนี้ความคาดหวังของผู้คนในสังคมไม่ว่าจะเป็นความต้องการเรื่องของความสาเร็จความกินดีอยู่ดีหรือแม้แต่การที่มีสุขภาพดีก็ตามอะไรล่ะครับคือสิ่งที่จะสามารถเติมเต็มความคาดหวังของผู้คนในสังคมนี้ได้แต่เนื่องด้วยสถานการณ์ปัจจุบันบนความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจความผันผวนของสรรพสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นและเป็นผลกระทบต่อสิ่งที่จะสามารถไปสู่ควสำเร็จโดยง่ายนั้น ไม่ได้ง่ายเลยที่จะทําให้ผู้คนนั้นสามารถแข่งขันได้โดยง่ายและนี่ครับคือเหตุปัจจัยที่วันนี้ครับจอยกอยได้เกิดขึ้นด้วยปริธานและความตั้งใจของผมเองกับทีมงานและผู้บริหารทุกคนที่เราเชื่อเหลือเกินว่าวันนี้สิ่งที่ผู้คนต้องการอะไรคือสิ่งที่จะเป็นคําตอบที่ทําให้ผู้คนนั้นไปสู่ความเป็จโดยงง่ายและวันนี้ครับสิ่งที่เราค้นพบแล้วก็เป็นแนวทางเป็นนวัตกรรมทางการตลาดแบบใหม่ ที่เราใช้คำว่า Innovative Modern t นเท m l m นั่นหมายถึงการที่เราได้สร้างระบบที่เอาทุกอย่างมารวมกันไม่ว่าจะเป็นค้าปลีกค้าส่งขายตรงหรือแปนชายเอาทุกอย่างที่มีระบบการค้าแบบสมัยใหม่เอามารวมอยู่ที่นี่ครับอยู่ในระบบ MLM ที่มีการจ่ายผลตอบแทนที่ทำให้ทุกคนเป็นเจ้าของเครือข่ายและมีรายได้จากเครือข่าย แต่การทําธุรกรรมที่ว่านี้ไม่ได้ไหมายความว่าเราจะลักษณะของการทําธุรกิจแบบเครือข่ายที่มุ่งเน้นแต่การชวนผู้คนเพื่อเข้ามาทําธุรกรรมในลักษณะการบริโภคเท่านั้นยังเน้นกิจกรรมที่ทําให้ผู้คนเอาระบบไปกระจายไปขยายงานบนพื้นที่บนโลกใบนี้หรือแม้แต่การที่ใช้เครื่องมือในการสร้างทําให้ท่านสามารถที่จะไปขยายงานด้วยใช้เครื่องมือของ i Mart m a า t M ช E w a l l e t ที่เป็นการ Key o r d e r หรือเป็นการสั่งซื้อบนโลกออนไลน์บนทุกๆพื้นที่แม้กระทั่งการเปิดระบบที่ทำให้ท่านสามารถเอาระบบไอมาดไปสร้างบ้านของท่านเป็นร้านค้าหรือการที่ทำให้ท่านสามารถใช้รถยนต์ที่เป็นรถของท่านมาทำเป็นร้านสะดวกซื้อเคลื่อนที่ทั้งหมดนี้คือการสร้างเครื่องมือที่ทำให้ทุกอย่างเกิดการบริโภคการกระจายสินค้า เอาสินค้าเข้ามาขายระบบหรือจะเอาสินค้าไปขายข้างนอกและทั้งหมดนี้คือกลยุทธ์ที่เราได้ค้นพบว่าอะไรที่จะทําให้ทุกอย่างขับเคลื่อนไปด้วยกันนํามาซึ่งความสําเร็จร่วมกันและนี่ครับคือ n C Convergent of M l M นั่นหมายถึงการเอาทุกอย่างที่เป็นความต้องการความคาดหวังเครื่องมือกลยุทธ์ทุกอย่างมาบรรจบกัน สอดคท้องกับความต้องการของกระแสโลกที่มีการแข่งขันอย่างรุนแรงทั้งหมดคือสิ่งที่เราเชื่อและเกินครับว่าจะนำมาซึ่งความสำเร็จโดยง่ายและนี่ครับ JNC ขายตรงสะดวกซื้อที่มากด้วยคุณค่าที่จะนำพาทุกท่านไปสู่ความสำเร็จร่วมกันและนี่คือก้าวแห่งการพัฒนาอย่างเหนือชั้น สู่ปีที่16ด้วยการสร้าง JC Platform ซึ่งเป็นศูนย์กลางของการเชื่อมโยงเพื่อขับเคลื่อนธุรกิจของการเข้ามามีส่วนร่วมของทุกท่านใน JC Platform ที่มีโครงสร้างหลักเพื่อตอบสนองทุกภาคส่วนให้ได้รับประโยชน์ร่วมกันทั้งหมดนี้เพื่อนำพาทุกท่านก้าวไปสู่ความสำเร็จในอนาคตอย่างยั่งยืนกับ j o ยแอนคอยและนี่คือโอกาสทางอาชีพที่เป็นไปได้ง่ายๆในมือคุณ